โอ้ต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ปลูกไว้หลายอย่างเลยที่นี่ สวัสดีค่ะหม้อข้าวหม้อแกงวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สวนเกษตรผสมผสานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะและแน่นอนค่ะเราก็มีอาสาคนเก่งนั่นก็คือน้องกัสนั่นเองเย้
สวัสดีค่ะ
น้องกัสนะคะจะมาร่วมสนุกแล้วก็มาร่วมค้นหาวัตถุดิบภายในสวนเพื่อที่จะนำมาทำเป็นเครื่องดื่มสุดซ่าแสนอร่อยกันนั่นเองค่ะเป็นไงคะน้องกัสวันนี้พร้อมไหม
ว้าว พร้อมค่ะ แล้วหนูก็รู้สึกว่าตื่นเต้นและดีใจมากเลยค่ะ เพราะหนูไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ
อืมพี่ปั้นก็ไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยกินมาก่อนเหมือนกันค่ะงั้นเราไปหาเพื่อนๆเลยดีไหมคะ
ค่ะ
ไปค่ะน่าจะอยู่ตรงนู้น
วันนี้เราเต้นเพลงอะไรกันดีอะ
เพลงแรกที่เราเต้นกันไหม
เพลงเมื่อวานดีกว่า
เต้นท่ายังไงนะฉันจำไม่ได้เลย
ใช่เราก็จำไม่ได้
เดี๋ยวเราเต้นให้ดู
ได้
เต้นยังไงเหรอ
โย่
เต้นนี่สติกันดีกว่าแข็งแรง
อ๋อ
อ๋อจำได้แล้วมาเรามาเต้นกันเลย
จำได้แล้ว ไปไปไป
เริ่มเหนื่อยแล้ว
ท่าทางจะเหนื่อยกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปเตรียมเครื่องดื่มเย็นๆมาให้ดื่ม
เพลงจบสักทีเฮ้ย
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยจังเลย
แล้ว เหงื่อออกเต็มเลย นั่งเลย
ร้อนนะ
ร้อนนะ หิวน้ำแล้วว่าร้อนมากเลย
ทำไมอากาศช่วงนี้ร้อนร้อน
คราฟโซดา ว้าว ว้าว นี่คราฟโซดาเลมอน เด็กๆต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ ซาบซ่าชื่นใจ อ้าวเด็กๆเล่นกันมาเหนื่อยๆมาก มาดื่มน้ำให้ชื่นใจ
ขอบคุณค่ะพี่ภา
จ้า นี่
ค่ะชื่นใจ
อืม
หอม
อ่า
อืม อร่อยอ่ะ
ค่ะสดชื่นสดชื่น
เย็นซ่าแล้วมันก็หอมหอมสมุนไพรมากเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะอร่อยเหมือนคราวที่แล้วเลย
ว้าว ซ่า
นั่นไงคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังกินน้ำอะไรกันอยู่เหรอคะ น่าอร่อยจังหมดแก้วเลย
อร่อยจริงๆค่ะแต่ไม่รู้ว่าคือน้ำอะไรมีอีกไหมคะพี่พา
หมดแล้วจ้า แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทำกันใหม่ได้
ทำเองได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิ ที่เราดื่มกันเมื่อกี้น่ะ เป็นสมุนไพรจากที่ไร่นะ
เห็นเพื่อนๆดื่มแล้วสดชื่นดีน้องกัสขอทำด้วยคนค่ะ หนูด้วยค่ะ
หนูก็อยากท
หนูด้วย
โอ้
ำ
ค่ะ
อ๋อได้สิ นั้นเดี๋ยวเด็กๆไปเก็บวัตถุดิบในไร่นะคะ เอามาให้พี่คนละสองอย่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกัน
งั้นพี่ปั้นขอฝากน้องกัดไปด้วยคนนะคะน้องๆ
ได้
ได้ค่ะ
เลยค่ะ งั้นเราไปกันเลย
ไป
ไป
ไปค่ะ
เย้
ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราเราเก็บไปไหมคะ <laughs> เก็บเก็บไปด้วยค่ะ
ภารกิจของพวกเราต้องไปหาสมุนไพรหรือวัตถุดิบในสวนที่จะมาทำน้ำสีดำๆซ่าๆที่เรากินกันไปน่ะ
แล้วเราต้องเก็บอะไรกันบ้างเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะแต่น้ำมันนั้นมันมีกลิ่นเหมือนเลมอนหรือไม่ก็มะนาว แล้วก็กลิ่นขมๆเหมือนอะไรนะ
เหมือนตะไคร้หรือเปล่า
เฮ้ยตะไคร้ต้องมีโหระพา ใช่เหรอ
งั้นเราลองไปเก็บในสวนกัน
ไปค่ะ เดี๋ยวกัดช่วยเก็บ
ตามมาเลยค่ะทางนี้ ไปไป
อุ๊ย นั่นไง ต้นเลมอน ต้นมะนาว
ว้าว
นั่นก็มีตะไคร้ด้วยอ่ะ
อื
มีหลายอย่างเลยนะ
ม เห็นดาว
โอ้นั่นไงต้นสวยอ่ะ
สวย ใช่
แล้วดอกอันนี้ใช้ได้หรือเปล่าล่ะ มันจะได้อยู่ในน้ำอันนั้นหรือเปล่า
มันได้อยู่ในน้ำอันนั้นหรือเปล่า
ลองลองดมดูไหมล่ะ
นั่นสิ
อู้กลิ่นมัน
หอมจัง
กลิ่นหอมมาก
หอมมาก
เลย
เลยอ่ะ
เลยอ่ะ
เราลองเก็บไปดูไหม
งั้นเรา อืมเอาสิ ลมเย็นจัง
หอมมากเลย
อืม ว้าว หอมมากเลย
โหกัสตรงนู้นมีเลมอน เราไปเก็บเลมอนกันไหม
ได้เลย ไปกันเลย
อุ้ยต้นนั้นหรือเปล่า
เฮ้ย ต้นนั้นไง
เก็บกัน โอ้มีสีเหลืองแล้ว
ได้แล้วค่ะ ได้เยอะไหม เยอะเลย เลมอนได้แล้วค่ะ
ว้าวได้ไงไปเก็บกัน อุ้ยเอาเลย ไม่อยากเอาต้นที่มันบางๆค่อยๆตัด กลิ่นมันหอมมากเลย ใช่หอมมากเลย นี่ค่ะโรสแมรี่ หอมมากเลยค่ะ ได้เยอะแล้วอ่ะ ไปเก็บสวนไหนกันไหม ไปสิปะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาตูนกันไหม
ไปสิไป
ไป
แล้วมันต้องเก็บยังไงเหรอ
อ๋อ เก็บอย่างนี้ไง จะทำให้ดูนะ นี่อย่างนี้เลย
ตุนเก็บบ่อยเหรอ
ใช่
สวยจังเลย
ไปกันเถอะ
มะเขือเทศเยอะมากเลยอะ
ลูกสีแดงมากเลยดูสิ
สวยมากเลยอะ
รสชาติก็สวยมาก อืมดูลูกนี้สิ
ลูกเล็กมากเลยอะ
นั่นไงโหระพา
ไปเก็บกัน
ไปเร็ว ใช่ดอกนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไหน
ไหนลองดมหน่อย
ลองดมสิ
อืมใช่
ใช่เลย
อืมใช่เลยเก็บกันเถอะ
อืมกลิ่นหอมมากเลย
เราว่าแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วแหละ
ไปกันเถอะ
โอ้โห สมุนไพรเยอะมากเลยค่ะ อืม พี่พาคะ น้ำที่น้องๆดื่มกันนี่คือน้ำอะไร
คราฟต์โคลาค่ะ หรือว่าโคลาที่เราทำเองจากสมุนไพรที่อยู่ในสวนในไร่ของเราเนี่ยค่ะ
น่าสนใจมาก อยากชิมแล้วด้วยค่ะ
ใช่
โคลานะคะ น้ำนี้เนี่ยมีที่มาค่ะ วันนี้ปั้นก็เลยมีประวัติของน้ำโคลาที่ดื่มแล้วเย็นชื่นใจมาฝากกันค่ะ ไปดูกันเลย น้ำโคลามีต้นกำเนิดมาจากชาวอเมริกัน โดยแรกเริ่มเขาใช้โซดา น้ำเชื่อม สารสกัดจากใบโคคา และถั่วโคลาเป็นส่วนผสมหลัก ถั่วโคลาเป็นพืชเขตร้อน มีขนาดประมาณเมล็ดเกาลัด พบได้ในบริเวณแอฟริกาตะวันตก และอเมริกากลาง คนพื้นเมืองมักกินถั่วโคลาเพื่อให้ร่างกายมีพละกำลัง เนื่องจากถั่วชนิดนี้มีสารคาเฟอีน และสารทีโอโบรมีน ซึ่งเป็นสารที่พบได้ทั่วไปในกาแฟ ชา และโกโก้ ผู้คนจึงนิยมนำไปผสมกับยาชูกำลัง และเครื่องดื่มชนิดต่างๆ นอกจากนั้น ถั่วโคลายังถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ในการแสดงการต้อนรับของชนพื้นเมืองอีโบ ในประเทศไนจีเรียอีกด้วย โดยเจ้าบ้านจะทุบถั่วโคลาต่อหน้าแขกผู้มาเยือน และยื่นให้แขกรับประทาน ในปัจจุบันมีการทำน้ำโคลาเอง โดยนำวัตถุดิบจากธรรมชาติ และสมุนไพรหลายชนิด มาเป็นส่วนผสมแทนใบโคคา และถั่วโคลา เช่น อบเชย ตะไคร้ เลมอน ส้ม เป็นต้น ทำให้ส่วนผสมของน้ำโคลาที่เราทำเองนั้น เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่หาได้จากในสวนนั่นเองค่ะ ไพรเราแบบมีเยอะมาก
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
พี่พาคะพวกเราได้ของมาเยอะเลยค่ะ
โอ้โ
ใช่ค่ะ
ได้มาทั้งผักและสมุนไพรเลยค่ะ
ห
โอ้โห
เยอะมาก เก่งจริงๆ เยี่ยมมาก ไหนดูซิ มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
นี่ค่ะโรสแมรี่ค่ะสะระแหน่ค่ะ
สะระแหน่ค่ะ
สาระแหน่ด้วย
มีโหระพาด้วยนะคะ
โหระพาด้วย
อืมเยี่ยมเลย
แล้วก็มีตะไคร้ค่ะ
แล้วนี่ลูกอะไรคะ
เลมอนค่ะ
ค่ะโอ้โห
อืม
มี
นี่อะไรเอ่ย ดอกสวยจัง
ดอก
อะไรคะ อ่อมแซบไง
อ่อมแซบ
อ่อมแซบ
นี่แหละเป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมอะไรของในไร่เลย
สมุนไพรที่น้องๆเก็บมาทุกอย่างนี่ใช้ได้หมดเลยไหมคะ
อืมใช้ได้หมดเลยค่ะ เป็นสมุนไพรออร์แกนิกล้วนๆเลยค่ะ หาได้
อืม
หาง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ แล้วมันมาเป็นน้ำโคลาได้ยังไงคะ
แรกเริ่มนี่แหละค่ะ ทำมาจากสมุนไพรที่เราเก็บมานี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องๆมาลองทำว่ามันจะเป็นโคราได้ยังไงนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องคั่วสมุนไพรโดยเอ่อตะไคร้ค่ะ แล้วก็นี่
อ๋อซึ่งเราต้องหั่นมันก่อนใช่ไหม
ใช่อาหารชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวให้น้องนะคะ นี่คือใบโหระพา รูดใบออกนะคะ ให้เหลือแต่ก้านนะคะ ก้านเสร็จแล้วนะคะ แล้วหนูก็หั่นชิ้นเล็กๆ อย่างที่อย่างนี้นะคะ หั่นชิ้นเล็ก อ่า แล้วก็อย่าน้องกัดนะคะ น้องกัดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะท่องคั่วสมุนไพรก่อน แค่นี้เลยค่ะ อ่า
อันนี้เราต้องคั่วให้มันกลิ่นหอมก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ อ่า น้องกัสเนี่ยค่ะ โหระพาค่ะ ใส่เลยค่ะ
โอ้โหระพาเราใส่แค่ก้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ ปอกเปลือกค่ะ
ได้กลิ่นแล้วค่ะ
หอมเนาะ
หอมมากเลยค่ะ
แล้วเราใส่สมุนไพรเยอะขนาดนี้มันไม่ฉุนเหรอคะพี่ภา
ไม่ค่ะ อย่ามีอัตราส่วนลงตัวค่ะ รับรองค่ะ
อ๋อ
อร่อยแน่นอน
ได้ค่ะอันนี้เราใส่อบเชยลงไปกับฝักวานิลาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ หอมค่ะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ
เราใช้เนื้อด้วยเหรอคะพี่ภา
อ่า ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มรวมกันนะคะ เยี่ยมเก่งจริงๆเลย
เก่งมาก
อ่า
เรียบร้อยค่ะหอมมาก
เดี๋ยวแกะเอาเม็ดออกด้วยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้มน้ำรอน้องๆนะคะลองอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เราเคี่ยวจนมันเป็นสีดำหรือว่าอะไรอะคะ
ใช่อาจจะมีส่วนผสมของซีอิ๊วดำเนี่ยค่ะ นี่
อ๋อเราใส่อุ้ยเราใส่ซีอิ๊วดำลงไปในคราฟโคลาด้วย
อ่า ได้ แล้วก็มีน้ำตาลจากธรรมชาติน้ำตาลอ้อยด้วยค่ะอ่ะ
น้ำตาล น้ำตาลอ้อยนะคะ
เดี๋ยวใส่ไปเลยค่ะ
โอ้ก็คือวัตถุดิบส่วนใหญ่หาได้จากทั้งในครัวแล้วก็ในสวนเลย
ใช่ ธรรมชาติเลยค่ะ
อืม
สีเหมือนคราฟโคลาจริงๆเลยค่ะ
เนาะสีเริ่มเหมือนแล้วนะคะ
<laughs>
เริ่มเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มแล้ว
ต่อไปค่ะ
ค่ะ
นี่เลยซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำเราก็ใส่หมดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แปลกใจมากเลยค่ะไม่เคยรู้เลยว่าคราฟโคลาก็ใส่ซีอิ๊วดำที่เรามักจะนำมาทำอาหารกันด้วยนะคะ
<laughs> ใช่
อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความหวานด้วย
ใช่ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ
แล้วปกติช่วงหน้าร้อนน้องๆชอบดื่มอะไรหรือว่าทำอะไรกินคลายร้อนกันคะ
ชอบทำน้ำมะนาวกินค่ะ
หนูกินน้ำแดงมะนาวโซดา
น่า
อืมแสดงว่าส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบกลิ่นของมะนาวกันนะคะดีเลยวันนี้เราใส่ทั้งเลมอนทั้งมะนาวเลย
ใช่ ใช่ ทั้งมะนาว
อันนี้เดือดแล้วค่ะ
อ้าว เปิดฝาได้เลยอ่า
ว้า ว
หอมจังเลย
อ้าว
จริงค่ะหอมมาก
หอม นี่สมุนไพรที่เราคั่วพักไว้นะคะ ใส่ไว้เลย
ตอนนี้สีเริ่มเหมือนน้ำปลาพริกแล้วค่ะ
<laughs> อ่า โอเค พอ เดี๋ยวเราพักไว้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ
กลิ่นเริ่มเหมือนแล้วค่ะ
อืมกลิ่นเหมือนอะไรคะ
น้ำโคลาเลยค่ะ
โคลาค่ะ
อืม
หอมมากเลยค่ะพี่ปั้น
น้องๆดูสมุนไพรที่เราใส่ลงไปค่ะมันเป็นยังไง
กลายเป็นสีน้ำตาลหมดเลยค่ะเละด้วยค่ะ
ใช่ ใช่มันเปื่อยๆนะคะ
อ่าใช่ อ่า เดี๋ยวเราอ่ะให้พี่เขาช่วยยกมากรองนะคะ มันจะร้อนนิดนึง
ค่ะ ได้งั้นเดี๋ยวอันนี้พี่ปั้นช่วยแล้วกัน
หรือว่าตักเข้ามาใกล้ๆ ตักก่อนไหมหรือจะเท
ยกได้ค่ะ
ว้า
เดี๋ยวเราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะอ่าให้สะเด็ดน้ำนิดนึง
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะพักให้เย็นสักนิดนึงนะคะ แล้วเราจะมาดื่มกัน
แล้วอันนี้มันเก็บไว้ได้นานไหมคะพี่พา
ได้นานค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เราพร้อมตอนไหนอยากดื่มตอนไหนนะคะ ก็เอาออกมาได้เลยค่ะ ใส่น้ำแข็งเย็นๆ
อืม
ใส่โซดานะคะ ซาบซ่า
อืมชื่นใจเลย
สดชื่นแน่นอนใช่ ชื่นใจ
งั้นแสดงว่าถ้าเรามีพืชสมุนไพรที่เหลือที่บ้านนะคะ
ต้องเยอะ
ก็สามารถนำมาทำเป็นโคลาได้ไม่ต้องทิ้งนะคะ
ใช่ ไม่ต้องทิ้งเลยค่ะ
อุ้ยดีจังเลยค่ะ
เอามาต้มตุ๋นเลยค่ะ กรองพักไว้นะคะ
เจ๋งมากเลยค่ะ
ค่ะ
หอม
ครับโคลาของเราพร้อมเสิร์ฟแล้ว
อืม
ของว่างร้อนๆมาแล้ว
นะคะ
อ้าว
ค่ะ
โอ
เด็กๆ พี่พามีข้องว่างให้น้องๆด้วยนะคะ อ่านี่เลย
อุ้ยเข้ากับเครื่องดื่มเรามากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่พานะคะ จะมาสอนวิธีชงกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ่า
มีแต่วัตถุดิบธรรมชาติ อย่างนี้เรียกว่าน้ำสมุนไพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูเทให้เพื่อนนะคะ
พร้อมโคลาซาซาสดชื่นเย้
เย็นซ่า
เย็นซ่าสดชื่น อืม
อ้าสดชื่น ซ่า
การวันนี้สนุกไหม สนุกมากเลย
เป็นยังไงบ้างคะสามสาวเหมือนที่เคยดื่มเมื่อกี้นี้ไหมคะ
เหมือนค่ะ รสชาติมันจะซ่าๆ แล้วก็ออกเปรี้ยวๆค่ะ รสชาติก็เปรี้ยวๆซ่าๆค่ะอร่อยค่ะ
กลิ่น กลิ่นเป็นไง
กลิ่นก็หอมค่ะ
อืม
ก็ซ่าๆแล้วก็เปรี้ยวๆค่ะ แล้วก็ขมๆสมุนไพรนิดนึงค่ะ
แล้วกัดเป็นไงคะชิมครั้งแรกเลย
หอมๆ แล้วก็มีความเปรี้ยวของเลมอน แล้วก็ได้กลิ่นของสมุนไพรค่ะ
อืม
อืม
มันมหัศจรรย์มากเลยค่ะ สมุนไพรที่เราไปเก็บในสวนมาอยู่ในน้ำเนี้ยค่ะ
จริงค่ะส่วนผสมแต่ละอย่างนะคะเราไม่คิดว่ามันจะกลายมาเป็นน้ำโคลาแสนอร่อยแบบนี้ได้
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าอ่ะ มาดื่มกันอีกครั้งนะ
อืม
อืม
อืม